ขณะนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการทูตกันมา เจ็ดสิบห้า ปีนะครับอย่างเป็นทางการที่จริงมันก็ มีความสัมพันธ์มา มายาวนานมาก่อนหน้านั้น เยอะนะครับแต่ว่าใน เจ็ดสิบห้า ปีนี้เราก็จะทำเป็นกิจกรรมอะไรขึ้นมา อันนี้ขึ้นมาเราก็คิดว่าอะไรที่จะเหมาะสมในระดับประชาชนก็คิดได้ว่ามัน น่าจะมีการประกวดวาดภาพนะครับ ก็เราก็เลยจัดให้มีการจัด กลุ่ม สาม กลุ่มขึ้นมานะครับกลุ่มระดับ ประถมแล้วก็ระดับมัธยมแล้วก็ระดับของประชาชนทั่วไปนะครับ เพื่อ ให้สร้างสรรค์ผลงานในเชิงของความสร้างสรรค์โดยมีหัวข้อของ ความสวยงามของ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวนะครับเราก็ได้รับความสนใจ ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับก็ส่งภาพมา เจ็ดสิบหก ภาพนะครับก็เราก็ได้มีการ จัดทำการประกวดแล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะมีการ ตัดสินโดยคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิระหว่างฝ่ายไทยและฝ่ายลาวนะครับก็ เมื่อได้รับ ตัวที่ มีมีได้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 รางวัลระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปจัดแสดงที่ หอวัฒนธรรมที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับใช่ครับครับ
แสดงว่า หลายๆคนก็จะต้องติดตามกันต่อไป
ใช่ครับ ก็จะต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็จริงๆแล้วโครงการนะผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้หยุดแค่นี้คือเรามองเห็นแล้วว่าการส่งเสริมศิลปะ ในหมู่ประชาชนเนี่ยมันก็จะเป็น ลักษณะที่เป็นการเสริมสร้าง ความเชื่อมโยงนะครับ พูดถึงความเชื่อมโยงเนี่ยเราก็มีความเชื่อมโยงในเชิงในเชิงกายภาพนะครับเราก็มี สะพานนะครับแล้วก็จะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันทางรถไฟอะไรต่างๆแต่ว่าไอการสร้าง ศิลปะโดยประชาชนเนี่ยมันก็จะเป็นการเสริมสร้างความเชื่อมโยงในเชิงจิตใจ ของระหว่างประชาชนของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ซึ่งสองฝั่งก็มีวัฒนธรรม
ก็มีวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันเหมือนกันแทบจะเป็นวัฒนธรรมอันเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เลยคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญที่เราอยากจะ
คล้ายๆกันด้วย
หาทาง ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ทางสถานกงสุลใหญ่ทางสถานทูตเองก็คงจะ ไม่ ไม่ไม่หยุดอยู่แค่นี้เราก็จะคิดในปีถัดๆไปแล้วก็อาจจะมีการทำโครงการในลักษณะนี้โดยอาจจะเข้าถึงไปใน โรงเรียนระดับโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าเราจะมีโครงการอะไรบ้างแต่คิดว่าเราก็น่าจะมาถูกทางแล้วเพราะเพราะได้ได้คุยกับทาง โรงเรียนวิจิตรศิลป์ของทางฝ่ายลาวก็ก็จะดูสถาบันวิจิตรศิลป์ครับครับก็จะมีดูดูแล้วก็สามารถแบบร่วมมือกันต่อไปได้นะคณะกรรมการก็ได้ ตัดสินนะครับนี้เราพูดถึงรางวัลที่รางวัลที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับ มันก็เหมือนกับว่า คอนเซปต์ของภาพเนี่ยความสวยงาม ของความสัมพันธ์ไทยกับ สปป.ลาวในโอกาสที่ครบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ ซึ่งมันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ในเชิงองค์รวมนะครับดูว่าความสวยงามเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ภาพภาพนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ สะท้อน การใช้สื่อสร้างสรรค์ในการจัดทำนำเสนอ เทคนิคในการนำเสนอของภาพภาพนั้นภาพที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้ภาพวาด แต่ว่าเป็นภาพปักผ้านะครับปักผ้าเนี่ยใช่แล้วมันจะมีรายรายละเอียดในส่วนย่อยในเรื่องต่างๆของความสัมพันธ์ระดับประชาชน มีความสัมพันธ์ระดับ ผู้นำรัฐบาลนะครับในเชิงศาสนาพุทธอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะมีลักษณะอย่างนั้นเป็นเป็นส่วนย่อยๆแล้วเขาทำเป็นเป็นรูปของช้างซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่าไทยก็มีสัญลักษณ์เป็นเป็นช้างไทยใช่ไหมครับของลาวเนี่ยเขาก็จะมี ในเรื่องของช้างสองประเทศนี้เราก็จะมีความคล้ายคลึงกันตรงนี้นะครับมันก็ บ้านพี่เมืองน้องมันก็ดูดูมีความสำคัญก็เป็นภาพที่ทุกคนก็ เห็นพ้องต้องกันนะครับทั้งทั้งผู้ทรงคุณวุฒิทั้งฝ่ายไทยและก็ฝ่ายลาววันที่สิบกรกฎาคมที่ที่เวียงจันทน์ครับ
นะฮะก็คือเป็นงานระดับประเทศที่เป็นสองประเทศ ทำด้วยกันนะฮะก็มีทั้งลาวและทั้งไทย อ่าเราก็ยังดำเนินการเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้กิจกรรมเนี่ยมันมันก็ขยายออกไปนอกจากงานประกวดของศิลปินลาวทั้งระดับเด็กไปจนถึงประชาชนเสร็จก็เวิร์กช็อปของศิลปินไทยนะฮะแล้วเดี๋ยวพอวันที่สิบเดือนกรกฎาคมก็จะมีงานที่เวียงจันทน์นะฮะก็เอางานรางวัลและงานที่เวิร์กช็อปเนี่ยไปแสดง
ผลงานทั้งหมดที่เรา work กันวันนี้
ที่ ทั้งหมดเนี่ยครับครับผมและหลังจากนั้นก็ จะมีมีการแสดงดนตรีจากคณะดุริยางค์ของมหาลัยมหิดล นะฮะและก็มีการแสดง การแสดงสองชุดซึ่งเป็นเป็น มรดกโลกก็คือโนราของไทย กับลำวงของลาว ก็ ก็จะมีมีงานอีกรอบหนึ่งในวันที่สิบกรกฎาคมนะฮะก็จากคุยกันเล็กๆความคิดเล็กๆในวันเริ่มต้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่า ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นนะฮะแต่ว่าก็เป็นระหว่างประเทศซึ่งซึ่งซึ่งใจผมผมก็อยาก อยากทำอยากแบบเผยแพร่อยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราข้ามโขงมาอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ ทำงานพวกนี้แล้วก็เผยแพร่ในขณะเดียวกัน ก็คุยกับอาจารย์ศักดิ์ชัยว่าศิลปินอีสานเนี่ยต่อไปเนี่ย เราก็อาจจะมีโครงการ เหมือนกับ เราช่วยเหลือกันเราช่วยกันเราอาจจะมี งานศิลปะดีๆมีหนังสือดีๆมีอะไรพวกนี้นะก็อาจจะ นำมาฝั่งนักเรียนฝั่งนี้อะไรต่อไปนะครับจะเป็นโครงการต่อไป
ต่อไป
พอหลังจากนี้ก็จะขนไปแสดงฝั่งอุดรธานี
อืม อืม
หลังจากนั้นตลาดเราวันที่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ รอยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม ที่อุดรแล้วก็จะมีการแสดงของไทยลาวท่านทูตท่านก็ชอบงานศิลปะเขียนรูปเป็นจริงๆเอางานศิลปะ นำทางเนี่ยมันมันดีกว่าอย่างอื่นเอาเงินไปนำทางเอาอะไรไปนำมาหมดหมดไปก็หมด
อืม หมดกัน
ทาง
กัน แต่นี่ยัง
ทางขาดแต่ศิลปะมันไปได้เรื่อยๆ
ยังฝาก ฝีมือกันไว้
ครับผมนะ ทุกคนมาผมก็ดีใจ
ก็
ท่านอาจารย์เขมรัตน์อาจารย์ปรีชาศิลปินผู้ใหญ่
ถือว่าศิลปินผู้ใหญ่ถือว่าเป็นศิลปินแห่งชาติ
มา ครับผม
หลาย
ประกวดความสัมพันธ์
ครับ
เจ็ดสิบห้า ปีไทยลาว แล้วก็ หลังจากงานที่เรามาทำเวิร์กช็อปของไทยศิลปินไทยประมาณ สามสิบ ท่าน แล้วก็ศิลปินลาวที่ได้รางวัลก็จะไปแสดงที่หอศิลปวัฒนธรรมที่เวียงจันทน์ แล้วระหว่างนั้นก็จะมีเชิญศิลปิน ไทยอีก สามสิบ ท่าน ร่วมทำงานกับศิลปินลาวอีก สามสิบ ท่าน แสดงตามแกลเลอรี่ต่างๆ ก็จะมี ไอ แคท แกลเลอรี่ สถาบันวิจิตรศิลป์แห่งชาติ แล้วก็ บ้านซีแกลเลอรี่เขามิกสายลม ซึ่งต่อไปเดี๋ยวกำลังประสานกับ ของหงสาอยู่ว่าให้มันเปิดพร้อมกันทั่วทั่วเมืองเลย เพื่อจะให้เห็นมหกรรมความร่วมมือสายสัมพันธ์โดยใช้ศิลปะเป็นตัวนำซึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ที่มันมีอยู่ระหว่างและสายสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวศิลปินที่เราอยู่เป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันมายาวนาน ซึ่งมันเป็น ความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เราก็ทำงานร่วมกันได้ดีด้วย ก็เลยใช้โอกาสนี้ทางทางกงสุลก็ใช้โอกาส ศิลปวัฒนธรรมของสองประเทศเป็นซอฟต์วัฒนธรรมที่ที่มันเป็นเชื่อมโยงกัน แล้วก็เป็นสายสัมพันธ์ที่พัวพันพันกันมายาวนาน แล้วก็แยกกันไม่ออกว่าใครเป็นพี่เป็นน้องใครเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ช่างเราก็เป็นเนื้อเดียวกันก็เลยใช้ ก็เดือนกรกฎาคมครับที่จะไปแสดงที่ ที่เวียงจันทน์จากงานเวิร์กช็อป ก็ประมาณวันที่สิบกรกฎาคมวันที่สิบกรกฎาคมใช่งานเป็นงานระดับประเทศเพราะว่าสถานทูตเรา
งานใหญ่ ครับ
ร่วมมือกับกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ ร่วมมือกับซึ่ง คนที่ดูแลของรัฐบาลของลาวเขาก็เห็นดีเห็นงามอนุมัติแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ให้ความร่วมมือดีมาก
ครับผมครับ
งั้นก็